ส่วนที่จังหวัดสตูลคุณผู้ชมครับจะพาไปดูการอนุรักษ์ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับซึ่งเป็นพืชที่บางพื้นที่นั้นบอกว่าค่อนข้างหายากแล้วนะครับมีการอนุรักษ์ไว้ขยายพันธุ์ได้มากกว่า7สายพันธุ์ครับแล้วก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนด้วยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่ชาวตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลเพาะขยายพันธุ์และเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชนหรือสวนขวนข้องนะครับเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ไม้ชนิดนี้ซึ่งปัจจุบันบางพื้นที่ค่อนข้างหายากนะครับสวนเรียนรู้แห่งนี้เพาะหม้อข้าวหม้อแกงลิงกว่า200ต้นจาก7สายพันธุ์นะครับมีทั้งลักษณะหม้อแบนหม้อกลมและหม้อยาวรีครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นไม้ประดับที่มีเอกลักษณ์นะครับโดยเฉพาะปลายใบที่เป็นกระเปาะยังสามารถนำไปทำขนมพื้นบ้านได้อีกด้วยนะครับโดยใส่ข้าวเหนียวมูนที่มีส่วนผสมของน้ำดอกอัญชันกะทิน้ำตาลและเกลือหยอดลงไปในหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี่แหละครับแล้วก็นำไปนึ่งประมาณ10นาทีนะครับก็จะได้ขนมหม้อข้าวหม้อแกงลิงซึ่งนิยมกินเป็นของว่างครับไปฟังเสียงเจ้าของสวนหม้อข้าวหม้อแกงลิงกันหน่อยครับ
พืชพวกนี้ มันเป็นพืชที่หายากด้วย แล้วก็ถามชาวบ้านหรือว่าคนแก่ๆนะครับ มันเป็นของที่ว่าใกล้สูญพันธุ์ และลักษณะพิเศษของพวกนี้มันดักแมลงได้ ที่ดักแมลงได้ก็เพราะมีกระเปาะหรือว่าหม้อครับ ที่มีลักษณะโดดเด่นแตกต่างจากพืชชนิดอื่น ที่ก็เรียกว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี้ย มันสามารถดัดแปลงหรือว่าต่อยอด ทำเป็นขนม และเอาไปรับประทานหรือว่าเป็นไม้ประดับ